สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลี รุ่นทองพันชั่ง ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ค่ะ สำหรับรุ่นนี้ตามข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็ บางทีก็เห็นบางกล่องเขาก็จะขายเป็นชุดนะคะ อย่างที่อิ่มเคยขายไปนะคะ เมื่อ ประมาณน่าจะสักหลายเดือนก่อนนะคะ จะเป็นชุดของเขาก็จะมีทั้งฝังตะกรุดแล้วก็ไม่ฝังตะกรุดนะคะ หนึ่งชุดก็จะมีอยู่สามองค์นะคะ ในกล่องนะคะ แล้วก็ เห็นบางเว็บเขาก็เหมือนกับมีแยกออกมาก็มีนะคะ หมายถึงว่าแยกกล่อง ขายเป็นกล่องอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ลองดูข้อมูลกันอีกทีนะคะ สำหรับรุ่นนี้เขาก็นำมวลสารเก่าของหลวงปู่โต๊ะนะคะ ที่สร้างพระในยุคต้นๆนะคะ ยุคต่างๆนะคะ อย่างพิมพ์ปลดหนี้หรือ จัมโบ้ต่างๆเนี่ย ก็เอามวลสารเหล่านั้นนะคะ มาสร้างเป็นพระใหม่นะคะ ก็คือเป็นรุ่นนี้นะคะ รุ่นทองพันชั่ง ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สำหรับคลิปนี้องค์นี้เป็นพิมพ์เล็กค่ะ เทียบให้ดูกับขนาดเหรียญห้าบาทนะคะ ความสูงนะคะ ก็จะเห็นว่า ลักษณะก็คือเล็กนะคะ ย่อมไปหน่อยนึงนะคะ เล็กไปหน่อยนึงนะคะ จากเหรียญห้าบาทนะคะ นิดนึงค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจพระปิดตานะคะ ทั้งหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพลีที่ อิ่มยังมีนะคะ รุ่นอื่นๆอีกนะคะ ในคลิปอื่นนะคะ ก็ สนใจก็ทักไลน์ได้นะคะแล้วก็ถ้า เหมาพระหลายๆองค์นะคะ ก็จะมีราคาลดพิเศษให้นะคะ ส่วนพระปิดตาของ เอ่อท่านอื่นๆก็มีอยู่นะคะ มีอย่างหลวงพ่อคูณก็มีนะคะ หรือว่าพระเกจิท่านอื่นก็มีนะคะ ก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชา ราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปพร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์อิ่มอยู่ติดกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ